ธรรมะไตรปิฎก ในเช้าของวันที่หนึ่ง เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ณ สวนธรรมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอขึ้นเข้าเฝ้า ฟังธรรมต่อ ในเรื่องของวิธี ในการแก้ไข ภัยวิบากกรรม ในข้อที่สอง ที่กำลังเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าค่ะ เราจะมีวิธี แก้ไข ภัยแห่งหมอกควัน ควันพิษสารพิษทั้งหลาย ยังไงดี ล่ะเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ พระยาธรรมเอ๋ย เหตุเกิดที่ใด ดับที่ต้นเหตุ ผลนั้นก็จะดับไป คือกฎของ วัฏสงสาร กฎของธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่าง ในวัฏสงสารนี้ ปกครอง ไปด้วยกฎ ของวัฏสงสารที่ไม่มีใครที่จะฝืนได้เลย พระยาธรรมเอ่ย และหากว่าเราต้องการสิ่งใด เราก็จงทำสิ่งนั้น เมื่อทำเหตุสิ่งนั้นแล้ว ผลของสิ่งนั้นก็ย่อมจะก่อเกิดขึ้น พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นหากว่าจะเปลี่ยนแปลงแก้ไข ควันพิษสารพิษต่างๆหมอกควันต่างๆ ที่ณตอนนี้ คลุมไปทั่ว น่านฟ้า ทุกที่ทุกแห่งหน ส่งผล ให้อากาศนั้น ไม่ดี และยังเป็นผลที่ส่งไปให้ ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล เกิดเป็นภัยแล้ง ขึ้นมาอีก พระยาธรรมเอ่ย หากว่าจะแก้ไข ปัญหาเหล่านี้ ลูกทั้งหลาย ก็ควรจะหา ต้นสายปลายเหตุของมัน ว่ามาจากสิ่งใด พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นก่อนอื่นเลยก็คือ ลูกทั้งหลาย ต้องปรับสภาวะของดินให้สมบูรณ์ บัดนี้ เวลานี้ พื้นดิน ไม่บริสุทธิ์ไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนแต่ก่อนลูก มีการใช้ยาฆ่าหญ้า ใช้สารพิษต่างๆพ่นลงเทลงสู่พื้นดินมากมาย จนทำลายทำลายความอุดมสมบูรณ์ ที่มีอยู่ในพื้นดิน ทำลายหน้าดินที่อุดมสมบูรณ์ไปหมด สัตว์เล็กสัตว์น้อย แมลงตัวเล็กตัวน้อยต่างๆ หนอนไส้เดือน ต่าง ก็ตายไปด้วยกัน กับสารพิษเหล่านั้นหมด ต้นหญ้า ที่ทำหน้าที่อุ้มน้ำ หน้าดินต่างๆก็ตายหมด เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องทำหน้าที่ คือทำให้หน้าดินอุดมสมบูรณ์ ทำให้ดินนั้น ฟื้นคืนปรับคืนสู่สภาพ แห่งความสมบูรณ์ก็ไม่มีใครทำหน้าที่ ทำให้ผืนดินนี้ เกิดภัย แห้งแล้งขึ้นมา ทำให้ผืนดินนี้ มีแต่สารพิษสิ่งที่เป็นพิษขึ้นมา หลายที่ทำไร่ทำสวน ทำนาอาศัยพื้นดินในการทำกิน พากันอาศัยพื้นดินในการอยู่อาศัย แต่ไม่มีใครคำนึงนึกถึงสิ่งเหล่านี้ ต่างก็ นึกถึงแต่ความสุขความสบายของตน ว่าตนนั้นสบายดีสะดวกดี ได้ผลผลิตที่ดี มีกิจการการค้าการขายที่ดี มองความเจริญของโลก ด้วยความสุขความสบาย แต่ไม่ได้มองถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น ส่งผลต่อผืนดินนี้ ซึ่งทำให้ ผืนดินนี้โดยส่วนใหญ่ ถูกทำลายทำลาย ด้วยฝีมือของมนุษย์ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย อาจไม่มีใครเห็นถึงปัญหาเหล่านี้ อาจไม่มีใครสนใจถึงมัน ก็เลยพากันทำไปทำไปจนบัดนี้ ในนาที่เคยอุดมสมบูรณ์ด้วยกุ้งหอยปูปลา ก็ขาดหายไปหมด สัตว์เล็กสัตว์น้อย ที่มีหน้าที่ดูแลรักษาหน้าดินก็อยู่ไม่ได้ แทนที่หน้าดินจะอุดมสมบูรณ์ด้วยปุ๋ย ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ก็มีแต่สารเร่ง มีแต่สารพิษ มีแต่สารในการฆ่า จนหน้าดินนั้น ก็มีแต่พิษทั้งนั้นนะลูก โดยส่วนใหญ่ก็เป็นกันเช่นนี้ มันจึงเป็นปัญหาหนึ่ง ที่มีควันพิษสารพิษ เพราะว่าผืนดินนี้ ไม่มีความอุดมสมบูรณ์เกิดจากธรรมชาติอย่างแท้จริง ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ จากธรรมชาติที่จะส่ง จากพื้นขึ้นมาทำให้อากาศดี มีแต่ แอ่งสารพิษต่างๆ ต้นน้ำลำธารต่างๆ ก็เริ่มแห้งกันไปหมด เพราะว่าหน้าดินไม่ดี หน้าดินเสียหมด ภัยแล้งก็เริ่มเกิดขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ชุ่มเย็นบนพื้นดินเริ่มหายไปหายไป พอหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆ ก็ก่อให้เกิดเป็นภัยแล้งขึ้นมา เมื่อแล้งขึ้นมา ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทีนี้ แห้งมากก็เกิดไฟป่า เผาไหม้ยิ่งเผาไปดินก็ยิ่งแห้ง ทำลายหน้าดิน มนุษย์ผู้ที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่า บัดนี้ตนกำลังทำอะไรกับพื้นปฐพีนี้ ก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็ยังคงพากันเผา พากันทำในสิ่งที่ก่อให้เกิดเป็นสารพิษควันพิษเกิดขึ้นให้มากขึ้นอีก เช่นนี้เป็นต้น และก็ยังมี โรงงาน ที่ขยายมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีควันพิษ ปล่อยสู่อากาศมากมาย มีสิ่งที่มนุษย์นั้นพัฒนาไป ไปได้ไกลมาก แต่ทำลายโลกได้มาก ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย สิ่งเหล่านี้ละพระยาธรรม คือเหตุที่ทำให้เกิดหมอกควันเกิดความพิษสารพิษที่อยู่ในอากาศ ระเหยขึ้นจากดินขึ้นมา เป็นกลิ่นไอแห่งความพิษ ดินก็แห้งแล้งไม่มีความอุดมสมบูรณ์ เกิดภัย คือไฟป่าลุกไหม้ เกิดภัยคือมนุษย์จุดเผาเพราะยังไม่รู้เรื่องเลยว่ากำลัง ทำลายพื้นดินที่ตนยืนอยู่ เกิดขึ้นเพราะต่างก็ผลิตแต่ความเจริญให้เจริญขึ้น แต่ไม่มีใครสนใจสภาวะ อากาศสิ่งแวดล้อมเลย ก็เลยกลายเป็นอากาศที่เป็นพิษควันพิษสารพิษอย่างที่เห็นนี่ล่ะ และสุดท้ายสิ่งเหล่านี้ก็จะกลับมาทำลาย ทำลายมนุษย์เอง อย่างที่เริ่มมีปัญหาแล้วณตอนนี้นี่ล่ะ พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นวิธีที่จะแก้ไขนั้นนะลูก เราจะต้องรู้เหตุก่อน ว่าอะไรคือเหตุ เช่นรู้แล้วว่า สิ่งทั้งหลาย ที่เป็นต้นเหตุ คือสิ่งที่เป็นสารพิษทั้งหลาย สิ่งที่ทำลายทำลายผืนดิน สิ่งที่สร้างให้เป็นหมอกควัน ทำให้เป็นภัยแล้ง สิ่งที่ ทำแล้วก่อเกิดเป็นควันพิษสารพิษมากมาย เช่นรถรา หรือว่าสิ่งสร้างของมนุษย์ที่มีความเจริญมาก แต่ก่อเกิดการทำลายสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติมาก สิ่งเหล่านี้ล่ะพระยาธรรม เมื่อเรารู้ถึงเหตุ เราก็จะต้อง แก้ไขที่เหตุ และย่อมแน่นอนละลูก ว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องเป็น สิ่งที่ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบด้วยกัน ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ถ้าจะแก้ไขได้ ทุกคนจะต้องร่วมมือกันรับผิดชอบ โดยไม่เห็นแก่ตัวหรือผลประโยชน์ส่วนตัวลูก ต้องมีการเอาจริงเอาจัง จัดอบรมปลูกจิต ของทุกคน ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ให้รู้สำนึก ในสิ่งที่ดี และร่วมด้วยช่วยกัน นี่คือสิ่งที่หนึ่ง ที่ควรจะทำลูกเอ๋ย ควรจะมีการจัดการอบรม และปลูกฝังจิตของทุกคนให้รู้เข้าใจในเหตุที่แท้จริง ในสิ่งที่เป็นควันพิษที่เกิดขึ้นสารพิษต่างๆ และผู้ที่มีหน้าที่ดูแลควบคุม และสามารถที่จะสั่ง ให้ทุกคนต้องทำตามก็ควรจะมีมาตรการที่เด็ดขาด และเพื่อที่จะ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนั้น ทุกคนก็ควรที่จะรู้ถึงเหตุถึงผล โดย จิตสำนึกนั้นเข้าใจ เข้าถึงในจิตในใจอย่างแท้จริง และร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนลูกเอ๋ย เมื่อถึงเวลา ที่โลกใบนี้ มันมีแต่ควันพิษหมอกพิษไปหมด ก็ตายทั้งนั้นแหละลูก จะรวยล้นฟ้าจะจนติดดิน ยังไงก็ไม่พ้นความตายหรอกลูก ถ้าสิ่งเหล่านี้เป็น หมอกควันเป็นควันพิษมา อย่ามัวแต่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ผลประโยชน์ในสิ่งที่ได้กันเลย เพราะจะไม่มีใครได้อะไรไปเลย ในความเป็นจริง ฉะนั้นจงรีบแก้ไข ด้วยการปลุกจิตทุกคน ให้มีสำนึก รู้ผิดชอบชั่วดีสิ่งใดที่ไม่ดีอย่าไปทำ สิ่งที่จะทำให้ก่อให้เกิด ผลที่เสียเกิดขึ้น ก็อย่าไปทำ และเหตุ ที่ทำให้ควันพิษสารพิษเหล่านี้มีขึ้น ก็ยังมีอีกมากมายที่ไม่ได้นำมากล่าวในที่นี้ แต่เป็นสิ่งที่เป็นปลีกย่อย ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ก็จงพากัน ศึกษาตรึกตรองดูว่ามีอะไรบ้าง ที่ลูกทั้งหลายนั้นควรจะปรับเปลี่ยนแก้ไขกันได้ เช่นเวลาจะไปไหน แทนที่จะเอารถไปหลายคันก็ไปคันเดียวถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปหลายคัน อย่านึกถึงความสะดวกสบายของตนอย่างเดียว เช่น ถ้าเวลาที่ลูกทั้งหลายนั้น จะมีการจุดเผาสิ่งใดก็เปลี่ยนเป็นฝังซะ อย่างเช่นมีเศษขยะ ที่จะต้องเผา ก็ฝังไปก่อน อย่าเพิ่งเผาอย่าเพิ่งทำให้เกิดอากาศเป็นพิษเลย แทนที่จะใช้ยาฆ่าหญ้า ใช้ปุ๋ยที่มี สารเคมีต่างๆ ก็ใช้ปุ๋ยหมัก ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ ก็คือพยายามฟื้นฟู หรือทำในสิ่งที่ตนพอจะทำได้เริ่มต้นที่ตนเองก่อนนะ พระยาธรรมเอ่ย วิธีแก้ไขปัญหา ก็ให้เริ่มต้น ด้วยการปลุกจิตทุกคนให้มีสำนึกผิดชอบชั่วดี ให้มีความรับผิดชอบร่วมกันช่วยกันโดยไม่เห็นแก่ตัว หรือเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวเช่นนี้ล่ะพระยาธรรม แล้วจึงค่อยเข้าสู่ขั้นที่สอง คือการช่วยกัน ลดละและทำในสิ่งที่เกิดหมอกควัน เกิดสารพิษต่างๆลดละให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะลดจะทำได้ และหาวิธีช่วยให้อากาศดีขึ้น ปรับสภาพอากาศ ต้องร่วมด้วยช่วยกันเช่นนี้ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นลูก ทำในสิ่งที่เป็นเหตุที่ดีคือหาวิธี ที่จะช่วยกัน ทำให้อากาศดีขึ้น และลดละเลิก ทำในสิ่งที่เป็นเหตุทำให้เกิดหมอกควัน ทำให้เกิดควันพิษ ทำให้เกิดสารพิษกับโลกใบนี้ ลดละเลิก พยายามฝึกฝน ที่แต่ละบุคคล ปรับไปทำไป อย่าเห็นแก่ตัวอย่าเห็นแต่ความสุขความสบาย อย่าเห็นแก่ความสะดวก เมื่อ เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วไม่มีใครสะดวกสบายหรอกลูก ตายทุกคนเจ็บป่วยทุกคน เดือดร้อนลำบากทุกคนนะลูก ฉะนั้นจะเห็นแก่ตัวไปเพื่ออะไร จะเห็นแก่ความสุขความสบายไปเพื่ออะไร ลูกทั้งหลายเอ่ย มนุษย์ในยุคนี้เป็นมนุษย์ที่มีความเจริญมาก ในสิ่งที่เป็นวัตถุ แปลว่าเป็นยุคที่ มีความเสื่อมมาก ในสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ฉะนั้นลูกเอ๋ย เมื่อธรรมชาติ ไม่ได้อุดมสมบูรณ์ตั้งอยู่ดูแลรักษาลูกๆ แล้วลูกจะพากันอยู่บนโลกใบนี้ ได้อย่างไรเรา ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ต้องเสื่อมไปพังไป และกายของลูกเองก็ต้องแตกดับไป ยุคสมัยทุกวันนี้ มีของกินของใช้ที่สะดวกสบาย แต่ก่อให้เกิดสารพิษแก่ร่างกายมากมาย จนกลายเป็นโรคร้ายต่างๆ ความดันเบาหวาน แล้วก็ ก่อให้เกิดเป็นโรคที่ร้ายแรงคือโรคมะเร็ง ร่างกายก็ก่อเกิดโรคร้าย มากมาย ชีวิตอายุขัยก็ไม่ยืนยาวเหมือนคนสมัยก่อน เพราะทุกคนมีแต่รับสารพิษ กินสารพิษเข้าไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนในยุคปัจจุบัน กิน สารพัด หาที่จะกิน ทำให้ตนนั้น ปรับเปลี่ยนร่างกายจากดำเป็นขาว เอาแต่สิ่งแปลกปลอมเข้ามาไว้ในร่างกาย เอาแต่สารพิษเข้ามาไว้ในร่างกาย ตอนนี้ โลกใบนี้ กำลังได้รับพิษมาก จนจะก่อเป็น โรคมะเร็งของโลกของธรรมชาติอยู่แล้ว ธรรมชาติ กำลัง เป็นโรคมะเร็งอยู่ ธรรมชาติกำลังจะล้มเหลวไป แล้วลูกทั้งหลาย จะอยู่ที่ไหนกัน ฉะนั้นจงร่วมด้วยช่วยกัน ปรับสภาวะอากาศให้เปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดีกว่ามุ่งแต่หาความเจริญในสิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งของเข้าของ แต่ไม่ได้ดูเลยว่าที่จะยืนของตนจะไม่มีอยู่แล้ว ดิ้นรนหาสิ่งเหล่านั้นไปก็ไม่เกิดประโยชน์ไม่ได้อะไร เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม คือสิ่งที่สองที่ควรที่จะปลุกจิตสำนึกของทุกคน ให้ระลึกนึกถึงสิ่งเหล่านี้ช่วยกันแก้ไขรักษา สิ่งใดที่ไม่ดี ก็ช่วยกันลดละเลิก เลิกทำในสิ่งที่เกิดหมอกควันเกิดสารพิษต่างๆแล้วหันกลับมาช่วยกันดูแลแก้ไข ช่วยกันหาวิธีปรับอากาศให้ดีขึ้น ตอนนี้โลกใบนี้กำลังเป็นมะเร็งอยู่ เกิดจากสารพิษควันพิษต่างๆที่ลูกทั้งหลายได้สั่งสมทำกัน จงเร่งรักษากันเถิดลูก ต่อไปข้อที่สามเมื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาแล้ว ก็ต้องช่วยกันรักษาดูแล ให้ดีให้คงสภาพให้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ช่วยกันพัฒนา เปลี่ยนแปลงแก้ไขกันไป ดูแลกันไป เมื่อมีคนแก้ไข แต่ถ้าไม่มีคนรักษาเอาไว้ ก็เหมือนเดิม ฉะนั้นเมื่อลุกขึ้นมา ร่วมด้วยช่วยกัน ปรับปรุงแก้ไข ในสิ่งที่ไม่ดีแล้ว ก็ต้องช่วยกันดูแลด้วยนะ แล้วสภาวะสภาพแวดล้อม ธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์จะกลับคืนมา ควันพิษ หมอกพิษต่างๆ สารพิษต่างๆ ก็จะโดนอากาศที่อุดมสมบูรณ์ฟอกให้หายไป แล้วโลกใบนี้ ก็จะกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง นี่ละพระยาธรรม คือสิ่งที่โลกนั้นควรจะรู้ และนำไปเผยแผ่ปลูกจิตทั้งหลายให้รู้ตื่น หากมนุษย์ทั้งหลายไม่ปรารถนาที่จะถูกควันพิษหมอกพิษคลอกตาย ก็ต้องรีบเร่งแก้ไขกัน นี่คือสารที่ส่งมาจากนอกโลก เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ผู้ที่ยังมีจิตสำนึกที่ดีอยู่ ฉะนั้นก็จงปรับเปลี่ยนแก้ไขกันนะพระยาธรรมเอ่ย
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมไปเผยแผ่ และบอกพุทธวิธีที่พระพุทธองค์ ทรงแนะนำมาแก่โลกมนุษย์ เพื่อที่จะได้ช่วยกัน ในการแก้ไข ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง กลับคืนสู่สภาวะที่ดีขึ้นเรื่อยๆและปรับคืนสู่ สภาวะของธรรมชาติ ที่อุดมสมบูรณ์ให้ได้ เพื่อมนุษย์ทั้งหลายจะได้อาศัยโลกใบนี้ต่อไป พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ เอาไว้ลูกจะมา เฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ